สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเอวาชาวไร่ใน part ที่สามแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องออกมารดน้ำต้นไม้ค่ะ และนี่ก็คือแปลงผักยักษ์ของเรานะคะ แต่ดูจากต้นกล้าที่งอกออกมาแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนผักยักษ์เลยนะเนี่ย มันเหมือนผักธรรมดา ดูต้นไม่ใหญ่เลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาหรือว่ามันมีวัชพืชขึ้นมากันแน่ เดี๋ยวเราจะถอนพวกหญ้าพวกวัชพืชออกนะคะ เผื่อว่ามันอาจจะส่งผลกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ของเรานะคะ นี่ค่ะถอนใหญ่เลย แล้วก็มาถอนในแปลงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพอเราทำสวนเสร็จแล้วนะคะ เราจะเข้าไปในเมืองค่ะ เพราะว่าเรายังติดค้างภารกิจ Heart to Heart เนาะ ก็จะให้เขาเข้ามาคุยกับซาร่าไปก่อนพลางๆนะคะ อ่า มาคุยกับซาร่าที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ จากนั้นเราก็จะซูมออกนะ จะดูภาพรวมของเมืองว่ามีใครคนไหนที่เราสามารถจะทำ Heart to Heart กับเขาได้บ้าง เอิ่ม ตรงสวนสาธารณะนะคะ ก็มีคุณลาวิน่าเดินเข้ามา แล้วก็มีราหุลย่างบาร์บีคิวเพิ่งเสร็จ อ่า มีให้ทำ Heart to Heart ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปคุยกับเขากันค่ะ ตอนนี้ก็มีคุณลาวิน่ากับลาหุนนั่งคุยกันอยู่นะคะ เอวาก็จะวิ่งมาแล้วนี่ไง
Uh, Shroga?
เออ ขอโทษนะคะ ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
Exenoy Zonsane.
Yeah.
ได้สิครับ
Wasisa.
เชิญเลยครับ
Azarab Wobus.
ที่ฟาร์มของผมมีลามะด้วยนะ
Zamoya.
ผมชอบร้องเพลงให้ลามะฟัง
Eskafane.
Inapreb
แล้วผมก็ใส่บ็อกเซอร์ลายหัวใจสีแดง
Muya. Benaya.
Snibara Watani.
คุณใส่ชุดนั้นขึ้นไปบนอวกาศเหรอคะ
Alcha.
ใช่แล้วครับ
Ah,
Karenzi.
รู้ไหมครับว่าผมขึ้นไปเจออะไรบนอวกาศ
Bouchard. Clark.
ผมขึ้นไปเจอลามะบนนั้นอีกแล้วครับ
Inabo Takibo. Yeah.
ฮะ จริงเหรอ
O'Neill.
จริงจ้ะหนู บนนั้นมีบ้านหลังใหญ่ด้วยนะ
Spino.
ไว้ให้ลาหุ่นเขาพาหนูไปดูไหมล่ะจ๊ะ
Luna Sig, huh? Yamisa?
เออ คุยอะไรกันคะเนี่ย
Meshka! Arishabor!
<laughs> เพ้อเจ้อมากเลยค่ะ
Wano!
โอเค
Obani.
มันมีเมนูให้
He's
เรา เอ่อ offer help อีกแล้วนะคะ
Hakyoin Limla?
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีงานอะไรที่เรารับได้เพิ่มอีก
Goodbye.
อ่า มีอันนี้ ก็โอเค กดรับมาเลยค่ะ
Yeah.
งานใหม่คืออะไรเอ่ย
Tribal Dormf.
Get the gossip ฮะ
Awamine?
เขาบอกว่าให้ไปดูชาวเมืองรอบๆหมู่บ้านนะคะ
Subao Galnu. Yandavek.
ใครที่เขาทำท่าเหมือนซุบซิบนินทากันอยู่ให้เราไปแอบฟังค่ะ
Stevie Flina. Show.
เราก็มาเจอนะคะ สองคนนี้เขาคุยกันอยู่ เราก็จะไปแอบฟังเขานะคะ ก็ให้เอวาวิ่งมาจากสวนสาธารณะเมื่อกี้นะคะ เขาก็คุยกันแบบออกรสออกชาติมาก แล้วก็มีเอามือป้องปากเหมือนกระซิบอะไรกันอยู่ เราก็มายืนฟังนะคะ แต่ว่ารู้สึกเราจะไม่เนียนเลยนะคะ
Limya. Lurg.
ด้านขวาบนก็มี pop-up บอกขึ้นมาค่ะว่าเราอะยังไม่มีความรู้จักสนิทสนมกับคนที่เราไปแอบฟัง ดังนั้นเราก็เลยแบบไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเลย ก็มีบอกว่าให้ลอง break the ice นะคะ ก็คืออาจจะลองไปพูดคุยทำความรู้จักกับเขา แล้วก็พาเขาไปดื่มเครื่องดื่มเผื่อเขาจะเผลอเล่าอะไรออกมา ก็คุยกันจนดึกนะคะ ไม่ได้ความอะไรเลย ทำภารกิจก็ไม่สำเร็จก็เลยกลับบ้านมานอนแล้วค่ะ กลับมาเช็คต้นไม้ที่บ้านนะคะ ทุกอย่างดู healthy ดี แต่ก็มีวัชพืชขึ้นในแปลงของฟักทองอีกแล้ว อุ้ย จิ้งจอก มันเข้าไปในรั้วบ้านเราได้ยังไงคะเนี่ย เฮ้ย มันตีกันแล้ว เอวารีบตื่นขึ้นมาห้ามเร็ว อุ้ย อ้าว จิ้งจอกชนะเหรอ จิ้งจอก เอ่อ เรียริมฝีเท้านะคะ <laughs> อะไรเนี่ย มีให้ดุมันไหมอ่ะ ทำไมทำนิสัยแบบนี้ Discuss the taste of chicken คุยกันเรื่องรสชาติของไก่ เฮ้ย มันใช่เหรอ
Nibahana
อ้าว เอวามาแล้วก็บ่นถึงความสกปรกตรงพื้นนะคะ
Hampini.
แล้วเจ้าไปเปอร์ตัว ตัวแสบ ก็ออกไปแล้ว หุย อย่าให้เจอกันคราวหน้านะ ไอจะขยี้ยูให้แหลก ไก่เหลือตัวเดียวแล้ว โอ้ยน้องน่าสงสารจังเลย มันเข้าไปได้ยังไง allow access to อ๋อ เราไม่ได้ตั้งค่าที่ประตูนะ คือเราไม่รู้ไง ก็เลยต้องล็อก ล็อก แล้วก็ล็อกจากทุกคนนะคะ everyone ยกเว้นเอวา โอเค เอวาก็กลับเข้าไปนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้ว น้องก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำค่ะ เพราะว่าหลอด หลอดของการเข้าห้องน้ำนี่เป็นสีแดงแบบสุดๆแล้ว อีกนิดนึงอาจจะฉี่ราดได้ ก็เดี๋ยวให้น้องทำธุระในยามเช้านะคะ อาบน้ำกินข้าว อะไรไปให้เรียบร้อยค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาดูพื้นที่รอบๆนะ ไก่ไม่เห็นออกมาจากเล้าเลย อุ๊ย มีจิ้งจอกมาอีกแล้ว เจ้าจิ้งจอกตัวแสบ แอบ เอ่อ มาซุ่มดูเล้าไก่แล้วนะคะ เราก็จะคุยกับเขาว่าอย่าทำแบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นคนละตัวกับตัวเมื่อคืนนะคะ ตัวเมื่อคืนที่มากินไก่เนี่ยชื่อว่าไปเปอร์ ตัวนี้ชื่ออะไร มิงเกิลเหรอ อ่านไม่ทัน โอเค ก็คุยกับเขาแล้ว เขาก็วิ่งหนีไปแล้วนะคะ กลับเข้ามาทำกับข้าวกินค่ะ แล้วเราก็จะขาย cross stitch นะคะ ที่เราปักไว้ จะได้เอาเงินมาจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะ ขายได้กี่บาท ขายได้ร้อยห้าบาท ค่าน้ำค่าไฟเรามันประมาณสามร้อยหกสิบกว่าบาทเนาะ ก็เหลืออีกร้อยหนึ่ง เออ เราหาเงินจากไหนต่อดี อ้าว น้องกระต่าย มีน้องกระต่ายแวะเวียนมานะคะ Hello Rabbit โอ้ น้องกระดิกหูน่ารักจัง หันมาดู โอ้ย ใครเรียกนะ เราก็จะ ทำอะไรดี รูปเขายังแผ่วเบาด้วยความสนใจนะคะ มาแล้วมาแล้ว
Oh, Yasanari.
สวัสดีจ้าน้องกระต่าย อุ้ยน่ารักจังเลยเกาพุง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 
Sibawi boy. Oh, Puiba.
และเดี๋ยวเราก็จะ ดูเขานะคะ
Ah. Huh. Ishi. Oh.
อ๋อ แต่เราก็คุยกับเขาเรื่องขนที่นุ่มฟู
Oh.
อ่ะ อันนี้กดผิดนะคะ ไปโดนปุ่ม capture
Bethate Shamagra. Grinoy Foibi.
ขนเธอนุ่มฟูมากเลย ฉันชอบมาก โอ้ย กระต่ายอยากได้แครอท เสร็จภารกิจจากกระต่ายนะคะ เราก็มาให้อาหารวัวค่ะ คือทุกวันเนี่ยเราต้องดูแลวัวดูแลไก่นะคะ
Oh.
ก็จะมี เดิมๆค่ะ ให้อาหาร
Mul.
อาบน้ำนะคะ แล้วก็เต้นให้เขาดู
Narla Denoy. Aw.
ขัดตัวอะไรแบบนี้ อันนี้เราก็จะเต้นให้เขาดูนะคะ วู้วู้วู้
Kimba! Woo!
น้องวัวเมินหน้าหนีทุกรอบเลย เราต้องไปพัฒนาทักษะการเต้นเพิ่มนะคะ แต่ก็ดูคึกคักดีนะ แข็งแรงแข็งแรงนะเจ้าช็อกโก้
Uh-huh.
จากนั้นเราก็จะรีดนมวัวนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอานมวัวไปขาย นม เอ่อ มีอะไรขายได้อีก อ่ะ เรามีไข่สองแบบ มีไข่ที่แบบสามารถฟักได้ด้วย เราก็จะเอาไปฟักไว้ในเล้าไก่นะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็นไข่ธรรมดาฟักไม่ได้ เราก็
Shaniba Yabo.
เดี๋ยวก็จะขายนะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ โอเค ได้นมมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปไว้ในเล้านะ นี่ไว้เลย
Oh, yebs, yebs.
เออไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่ามันจะฟักเป็นตัวออกมานะคะ
<laughs>
แล้วนี่ก็จะจ่ายบิลแต่จ่ายไม่ได้ตังค์ไม่พอ เรามา ถอนวัชพืชตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะมาแย่งสารอาหารจากผักยักษ์ของเรา
Ah.
<laughs> น้องอารมณ์ดีมากเลยนะคะ เหมือนแบบ very energized น่าจะ รู้สึกกระตือรือร้นกระปรี้กระเป๋าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ว่างๆอยู่แล้วเราก็มีต้นราสเบอร์รี่อยู่นะ เราก็จะปลูกเพิ่มอีกนะคะ ปลูกเพิ่มอีกสักหกต้นแล้วกัน น้องวิดพื้นอีกแล้ว เหมือนเป็นอุปนิสัยติดตัวของเขาอะค่ะว่า เออ เขาชอบออกกำลังกายอะไรแบบนี้ พอได้ออกกำลังกายเขาก็จะอารมณ์ดี เออ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราก็เดี๋ยวจะให้น้องปลูกพืชไปเรื่อยๆนะ แล้วก็รดน้ำซะด้วยเลย โอเคค่ะ มันมีงานที่เราจะต้องปลูกฟักทองด้วยนะ แล้วก็มีเอานมไปส่งอากาธาแล้วก็ เอ่อ เก็บเกี่ยว watermelon เหรอ เรายังไม่ได้ปลูกแตงโมเลยอะ เออ ก็ปลูกแบบนี้มันดูไม่เรียบร้อยนะ เราก็จะเข้ามาโหมดก่อสร้างค่ะ แล้วก็ไปที่ตรง garden ค่ะ แล้วก็จะทำแปลงปลูกเพิ่ม เพิ่มนะ อันนี้เขาเรียก garden patch เราเลือกอันที่มันเป็นลอนๆนะคะ เพราะว่ามันน่ารักดีนะ อ่า เสร็จแล้วก็ลากเจ้าต้น ราสเบอร์รี่ไปวางเลยค่ะ มันจะได้ดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็วางเพิ่มอีกตรงข้างหลังที่เราปลูกไว้สามอัน ส่วนอันนี้มันคือต้นแอปเปิลนะคะ ก็เลยไม่เอาเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยับแปลงถอยหลังไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแปลงเพิ่มอีก นะ อีกแถวหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ซื้อ starter vegetable นะคะ จริงๆมันมีเป็น farmer vegetable pack ด้วย แต่ว่าอันนั้นต้องมี skill การทำสวนถึงเลเวลเจ็ดก่อนถึงจะซื้อได้ เราก็จะแกะห่อเลยนะคะ อ่า ได้เป็นเห็ดกับแครอทค่ะ เราก็จะเอามาปลูกให้หมดเลย นี่ ก็รดน้ำด้วย แพลนด้วย ในตัวเรามีอาหารที่แบบบูดแล้วอยู่สองอันน่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก clean up ซึ่งน่าเสียดายมาก เพราะว่าเราไม่ทันสังเกตอะ ถ้าเราดูนะ เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะ ก็จะเก็บไว้กินได้ หรือว่าถ้าขายได้ก็จะได้เงินมาด้วย ซึ่งตอนนี้เรามีตังค์อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ <laughs> โถชีวิตชาวสวน ทำไมมันลำบากขนาดนี้ โอเค ปลูกแล้วก็รดน้ำทุกต้นเลยนะคะ อุ้ย ยังไม่ทันรดน้ำเลย ต้นก็โตแล้ว ดีจังเลย ก็เสร็จงานในสวนนะคะ เราก็มาปัก cross stitch กันในบ้านค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เป็นลายอะไร น้องหยุดปักไปนะคะ เพราะว่าน้องหิว อ่า มาดื่มน้ำแล้ว แล้วก็ทำไมเอาแก้ววางไว้ตรงนั้น <laughs> น่าจะเป็นเพราะว่าเราโดนตัดน้ำตัดไฟนะ ก็เลยล้าง ล้างแก้วไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราดูว่าขาย cross stitch ยังไง อ่า นี่ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท โอเค แล้วก็อันนี้ไม่มีให้ล้างแก้วนะ เพราะว่าที่บอกว่าโดนตัดน้ำตัดไฟ ก็เลยต้องกินแล้วทิ้งเลย
Oh.
<laughs> ตกลงนี่มันวิถีคนรวยหรือวิถีคนจนกันแน่ครับเนี่ย โอเค แล้วน้องก็ไปนอนซะแล้ว เราก็ยังจ่ายบิลไม่ได้อยู่ดี อืม เรามีนมกับไข่ ขายนม โอเค แล้วก็ขายไข่ซะด้วยเลย ขายไข่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีดนมวัวกับขายไข่ก็น่าจะพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้ว นี่บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ อุ๊ย มีให้เมนูให้ใส่ปุ๋ยด้วย ก็เช้าวันใหม่แล้วค่ะ มีแมลงมาลงที่แปลงผักเราเต็มเลยนะเนี่ย เราก็จะสเปรย์บัคเหมือนเดิม อุ๊ย มีนกมา โอ้ นกเขามาช่วยกินแมลงได้ด้วยนะคะเนี่ย เออ ดีจังที่เราขอให้นกมาช่วยงานในสวนนะ คือเขามาช่วยกินแมลงค่ะ กำจัดแมลงให้เรา ส่วนเจ้าเห็ดนะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว แล้วก็จะเก็บเกี่ยวให้หมดเลย ต้นไม้ยักษ์เราก็ยังไม่โตนะคะ ยังไม่เห็นความแบบมหึมาของเขาเลย ก็ให้รดน้ำไป โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะถอนวัชพืชอีกค่ะ เออ สังเกตนะว่าตรงแปลงผักยักษ์เนี่ย วัชพืชมันจะขึ้นบ่อยกว่าแปลงผักปกติ นี่เรามีต้นช็อกโกเบอร์รี่ เดี๋ยวเราปลูกช็อกโกเบอร์รี่เพิ่มดีกว่า ส่วนเห็ดขายได้แค่อันละบาทเองอะ ทำไมมันถูกจัง ตอนนี้น้องก็วิ่งไปเล่นกับวัวนะคะ เราก็จะมาปลูกช็อกโกเบอร์รี่เพิ่มในแปลงนี้อีกสักสองต้นนะคะ ทำไมลากไม่ไปนะ โอเค เดี๋ยวคลิกตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปลูกช็อกโกเบอร์รี่ ปลูกช็อกโกเบอร์รี่ อุ้ย ต้นไม้โต ฮ่า รอบบ้านเราสวยจัง นี่มีนกวิ่งมาอีกแล้ว นกวิ่ง <laughs> นกบิน เสร็จจากงานในสวนแล้วก็มาดูแลไก่นะคะ มาคุยกับไก่ อารมณ์ไม่ดีอ่ะ ทำไม เอ๊ะ เอวา has failed to pay her bill อ๋อ เราจ่ายเงินไม่ทันเหรอ แล้วมีคนมายึดทรัพย์ จริงเหรอ จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย เออ เราก็เลยพอสเกมนะคะ เพราะกะว่า เดี๋ยวเราเข้าโหมดก่อสร้าง แล้วก็ไปเอาปล่องไฟอ่ะ ไปขายเป็นเงินแล้วเอามาจ่ายบิลก่อน แต่ว่าไม่ทันนะคะ เหมือนว่าคำเกมมันล็อก ล็อกโหมดก่อสร้างไว้เลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเหรอ อืม เราคุยกับเขาได้ไหม มี complain about bill
So so.
ไม่ใช่ เอ่อ นี่ไง
Bifala Narble.
ask to keep
Vimvena.
ขอ ขอ ขอให้เก็บของนี้ไว้ อย่ายึดไป ไม่รู้เขาจะยึดอะไรไปนะคะ
Lerma.
เฮ้ย เขาดูดตู้เย็นไปแล้ว ไม่นะ ขอร้องล่ะ ขอร้องอย่าเอาไปเลย นี่อีกนิดเดียวจะจ่ายตังค์ได้แล้วเนี่ย เขาเอาไปแล้วอ่ะ
Nee, Misa.
<laughs> โอ้ย เอาไปเสร็จมีการหัวเราะเยาะเย้ยอีกนะคะ เอวาก็จะมีความรู้สึกที่แบบอับอายเป็นอย่างมาก สังเกตจากอารมณ์เป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ แซดไปแล้ว เอวาเศร้าใจมากนะคะ ที่โดนยึดทรัพย์ไป โดนยึดตู้เย็นไปอะทุกคน เอวาก็เลย มานอนร้องไห้บนเตียงคนเดียว โอ้โห น่าสงสาร โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อใหม่ได้นะ โอเค น้องร้องไห้เสร็จแล้ว ก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็เลยพามาในเมืองนะคะ เพราะว่าเรามีนมอยู่ เดี๋ยวจะเอานมไปให้ แอกเนส นะ ก็ไปที่ร้านขายของเดิมที่ แอกเนส เคยอยู่ขายร้านนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่ใช่ แอกเนส ค่ะ ก็ส่องไปส่องมาจนเจอ แอกเนส นะคะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ เราก็เลยจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะ เอวาก็กำลังเดินออกจากบาร์นะคะ วิ่งตาม แอกเนส มา โอเค
Subao.
สวัสดีค่ะคุณป้า
Baunim Yavitel.
จำหนูได้ไหม
Oh,
Habari.
คะ ที่วันนั้นมาของานไปทำมาค่ะ
Shirts. Flora. Polinai.
โอ้ จำได้สิจ๊ะ
Kosa.
ค่ะ
Smiba.
วันนี้หนูจะเอานมมาส่งนะคะเนี่ย
Yatavel.
อุ๊ย คุณป้าโกรธอะไรหนู
Ligenzo Sinush.
คุณป้าด่าหนูทำไม
Yafis Barna Bor.
เฮ้ย แต่หนูต้องทำงานให้สำเร็จค่ะ หนูอยากได้เงิน
Chaza Fabu.
Wadida Afitola.
นี่ค่ะคุณป้านมที่สั่งไว้
Wadida Afosh.
อ้อ นมจริงๆด้วย ขอบใจมากนะจ๊ะหลาน
Yibosa Wadida.
ฮ่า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 โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งแต่ว่ามันจะเหลือปลูกพัมกินนะ
Lamina War.
กลับมาที่บ้านแล้วค่ะ มาเจอเจ้าไปเปอร์ตัวแสบอีกแล้ว มีให้ดุไหม ไม่มี มีแต่พูดคุยทั่วไปนะคะ
Uh,
เอวาหิวมาก
Fruba!
เดี๋ยวเราต้องพาเอวาไปกินข้าวแล้ว นี่เจ้าไปเปอร์ตัวแสบไอจะขยี้ยูให้แหลก
Kitsune Jalurba. Yakalau.
ยัง ยัง ยังจะมาขอกินไข่อีก ส่วนจิ้งจอกอีกตัวนะคะ เป็นสีน้ำตาลเทาๆ ตัวนี้ก็
Ugh. Kiniku Suave.
มาแวะเวียนอยู่บ่อยๆนะ แต่เดี๋ยวเราจะคุยกับกระต่าย เออ ทำอะไรได้บ้าง ก็จะลูบกับกระต่าย ด้วยความอ่อนโยนเหมือนเดิมนะคะ เอ้า
Oh. Oh. Oh.
กระต่าย
Uh.
ไม่อ่อนโยนกับเราเลย สงสัยว่าเป็นเพราะว่าเราอยู่ในแบบอารมณ์แซดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองคุยใหม่
Hobie Ro.
อ้าว โอ้ยดีกันแล้ว
Pelfin Bahia.
เก้าพุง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 นี่นี่
Oh, yeah.
<laughs> โอเค อ๋อ เราสนิทกันจนสามารถขอให้กระต่ายมาช่วยงานในสวนได้ด้วยนะ
Nini wa Bunbit? Hinaba?
โอเคครับผม ก็มาที่ฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ ซื้อต้นไม้นะ ซื้อผักมาเพิ่มค่ะ เป็น starter pack เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งอัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเปิดแล้วจะได้ต้นอะไรบ้าง Open Seed Package ค่ะ ได้แครอทอีกแล้ว ซัมเมอร์ แล้วก็ได้ผักขมนะคะ คือรอบที่แล้วเราก็ได้แครอทนะ เราเอาแครอทให้กระต่ายได้ไหมอะ ไม่มี มันมีแต่ให้หนังสือ ให้เนื้อ ให้ดอกไม้ ให้ปลา ให้ไข่ ให้เครื่องดื่ม ไม่มีให้ผักเป็นแครอทหรอคะ แย่จัง เฮ้อ จริงเราก็ปลูกแครอทไปแล้วหกต้นนะ งั้นเราปลูกอันนี้เพิ่มดีกว่า ผักขม ปลูกเลย แล้วก็รดน้ำซะด้วย เรามี pumpkin seed นะ น่าจะได้เป็นรางวัลจากตอนทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราปลูก pumpkin seed เพิ่มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปลูกข้างหลังตรงนี้ ไปสร้างแปลงมาเพิ่มค่ะ ก็เอาแบบเหมือนเดิมเป็นลอน โอเค แล้วก็ปลูกเลย pumpkin seed เป็นผักยักษ์นี่นะ อ่า ได้ตังค์มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แสดงว่าเราทำงานของคุณป้าแอกเนสครบแล้วนะคะ ที่เป็นปลูกผัก pumpkin นะ โอเค เรียบร้อย เริ่มมีตังค์แล้วนะ ก็เราจะมาซื้อตู้เย็นคืนให้น้องเอวาค่ะ จะได้ทำกับข้าวทานได้ น้องหิวท้องกิ่วไส้จะขาดแล้ว เอาอันที่ถูกที่สุดนะคะ จริงอันเก่าที่โดนยึดไปอ่ะ มันประมาณอันละห้าร้อยอ่ะ ไม่คุ้มเลยอ่ะ เป็นหนี้สามร้อย โดนยึดห้าร้อย โอเค
Oh.
น้องก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะล้างจานได้แล้วที่นาทีนี้ไม่ต้องกินจานแล้วทิ้ง <laughs> กลับมาดู ในเล้าไก่อ่ะมันสกปรกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดเล้าไก่ ตรงวัวก็อาหารหมด เราก็จะมาเติมอาหารให้คอกวัวเช่นเดียวกัน ก็สังเกตนะคะ การเติมอาหารเนี่ยข้างๆมันก็จะมีเหมือนเป็นฟางหรืออะไรขึ้นมา บึ๊บ นี่เต็มแล้ว แล้วก็ ไปดูไก่นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาให้ปัก cross stitch ค่ะ ปักแบบห่วงเล็ก เอ้า ตังไม่พอ <laughs> ทำไมชีวิตวนเวียนอยู่กับความเงินไม่พอ โอ้ย น่าสงสารจัง เราขายไข่ เอ้ย มีไข่สีฟ้าด้วยเหรอ ไข่สีฟ้า ขายได้กี่บาท ยี่สิบสอง เออ เหมือนไข่สีฟ้าจะราคาแพงกว่าไข่สีขาวปกตินะ เนี่ย เอกธรรมดา ขายได้สิบบาท โอเค แล้วก็เมื่อกี้เราทำความสะอาดเล้าไก่นะ เลยได้ปุ๋ยมา อืม แล้วก็ยังมีต้นที่ปลูกได้อีกหลายอย่าง โอเค แต่เราก็จะทิ้งขยะนะคะ ที่ออกมาจากเล้าไก่ ขายนมวัว แฮ่ มีตังสองร้อยแล้ว โอเค แล้วก็มาดูฟาร์มเรียบร้อยดี ก็มีเงินสองร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะปักเลย ปักเป็นรูป nature เอาไซส์ใหญ่ไปเลยมีตังค์แล้ว
Huh. Huh.
เฮ้ย
Uh-huh.
ไอ้จิ้งจอกมาอีกแล้ว จิ้งจอกสีขาว มาทำท่าจะตะครุบไก่เราอีกแล้วค่ะทุกคน เราก็จะไปดุเขานะคะ ไม่ใช่ดุสิ
Fun.
มันคือการขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้ได้โปรด อย่านะ โอเค น้องหนีไปแล้ว อย่ากลับมาอีกล่ะ อ้าว เอวาหนีเข้านอนไปแล้วนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าค่ะ จะเป็น part ที่จะส่งวัวไปประกวดในวันเสาร์นะคะ สวัสดีค่ะ